안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงลิซ่ากันอีกครั้งนะครับเพราะว่าในตอนนี้ความปังของลิซ่าจากงาน Bvlgari ที่ล่าสุดเนี่ยลิซ่าเพิ่งไปร่วมงานมานะครับส่งผลความปังมาถึงในจนตอนนี้เลยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทาง Vogue เนี่ยได้มีการเปิดให้ไปโหวตกันนะครับสำหรับสิบดาราที่แต่งตัวดีที่สุดประจำสัปดาห์นะครับและหนึ่งในนั้นก็มีลิซ่านะครับเป็นตัวแทนในวงการ k-pop เนี่ยเข้าไปอยู่ใน หนึ่งถึงสิบ ที่ให้แฟนๆเนี่ยได้เข้าไปเลือกโหวตกันแล้วก็มีตัวแม่มากมายหลายคนเลยนะครับที่อยู่ในการให้เลือกโหวตครั้งนี้และในตอนนี้เองนะครับได้มีการประกาศออกมาแล้วลิซ่าของเรานั้นสามารถคว้าอันดับที่หนึ่งมาได้นะครับจากการโหวตสิบดาราที่แต่งตัวดีที่สุดประจำสัปดาห์ลิซ่า BLACKPINK อยู่ในอันดับที่หนึ่งนะครับโดยทาง Vogue นะครับก็ได้มีการเขียนบรรยายเกี่ยวกับลิซ่าเอาไว้บอกเอาไว้ว่าในฐานะของทูตระดับโลก Bvlgari ลิซ่าได้เข้าร่วมพิธีมอบรางวัลซึ่งงานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาหุ่นเพรียวของลิซ่านั้นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนผ่านการออกแบบชุดแต่งงานโดยวิเวียนเวสต์วูดชุดเดรสเอวผูกที่กางออกที่สะโพกของเธอได้เปลี่ยนรูปร่างของลิซ่าพิสูจน์ให้เห็นว่านักเต้นสามารถเข้ากับสไตล์ใดก็ได้นี่คือคำบรรยายนะครับที่ทาง Vogue นั้นได้มีการพูดถึงลิซ่าเอาไว้กับชุดวิเวียนเวสต์วูดสีขาวสง่างามมากๆเลยของลิซ่านะครับต้องยอมรับเลยจริงๆนะครับว่าในงาน Bvlgari ครั้งนี้ลิซ่าน่ะโดดเด่นมากๆแล้วก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยในชุดเดรสสีขาวจากวิเวียนเวสต์วูดพร้อมกับเครื่องประดับจาก Bvlgari ผมไดร์ตรงสีดำหน้าม้านะครับเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากๆแต่ทว่าลิซ่าเนี่ยกลับโดดเด่นและก็เปล่งประกายในผมทรงนี้ซึ่งทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่านี่แหละคือทรงผมที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ลิซ่าทำทรงนี้ปุ๊บจะต้องเปล่งประกายแล้วก็จะต้องเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากและครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับทุกอย่าง overall นั้นเนี่ยดูดีโดดเด่นเปล่งประกายสมกับความเป็นลิซ่ามากๆและไม่แปลกใจเลยนะครับที่จะสามารถคว้าอันดับที่หนึ่งจากสิบดาราที่แต่งตัวดีที่สุดประจำสัปดาห์มาได้ของทาง Vogue หากใครที่ชื่นชอบลุคนี้ของลิซ่าเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็ชื่นชมความสวยออร่าเปล่งประกายของลิซ่าจากงาน Bvlgari กันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง